นะมันเลยเป็นตัวเด่นของเพิ่น
อืม ผู้ใดตัดซื้อสองตัวอ่าครับ
ซื้อได้เทั้งบนเทั้งล่างได้ ของเพิ่น
ล่างเพิ่นให้ไปที่แปดศูนย์
แปดสามแปดเก้า
แปดสาม แปดเก้าเพราะว่าเพิ่นมักแปดเนาะครับ
เพิ่นมาแปดเพิ่นให้ลักแปดงวดวันหนึ่งเพิ่นให้หนึ่ง
อืม แต่ว่าย้านมาศูนย์เนาะแม่เนาะแปดศูนย์นี่แหม
อืม แปดชุดแม่ก็ซื้อกันไว้อยู่
บ่
แต่ว่าแต่ตัวแม่มักมันคือสองตัวนี้
มันสิมาอีกบ่สิ อืมครับ
สองตัวนี้มัก
แม่ขวัญวงกลมไปที่เก้าสาม
เก้าสาม
เพื่อนที่แปดสามนะครับ
เพี้ยนเพิ่นมาแปดสามเพิ่น
อืม
วงกลมไว้อันนี้แม่มักล่างนี่มักเก้าสาม
อืม ครับ
ถ้าบนตัวนี้ไปเข้ากับหมู่ของเพิ่นผันล่างของแม่ผันบนบัดนี้
งวดที่แล้วแม่ได้หลายบ่ สวัสดีครับมื้อนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะครับหกห้าครับ มาตามโค้งสุดท้าย ของแม่ขวัญเนาะครับ ว่าเพิ่นจะให้ตัวใดเพิ่นจะเน้นตัวใด ตอนนี้ทางแม่ขวัญก็เข้าดีอยู่เนาะครับบ่ค่อยพลาดครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคในเด้อครับเนาะครับไปรับชมรับฟังคลิปไปนำกันเลยครับนะครับเห็นบ่แม่สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับแม่งวดนี้ได้ตัวใดเนาะแม่
channel ที่นี่ลาแม่ก็ได้
ว่า
กันดอลลาร์ไปแล้วแต่ว่ากาสิถึงแม่จับเลขมิตรขางวดก้อนกับขางวดสี่สองแห่งขาโตมันถือของ
มันได้ไปแล้ว บ่ครับ <laughs>
ตัดออก
อืม ครับ
งวดนี้เพิ่นว่าบ่ให้ตัด
อืม
ดอลลาร์ว่าบ่ให้ตัดก็เลย
อืม
สิเอาหมดชุด
ครับ
อันนี้มีของแม่นำเด้อมีของแม่เพี้ยนแม่ขวัญนำเด้อนี่
เอ่อมีของเพื่อนพร้อมเนาะครับ
เออเพิ่นเพิ่นก็เด็ดคือกัน แต่ว่างวดวันหนึ่งเพิ่นเด็ดหนึ่ง
อืม อืม ครับ
แต่ว่ามีแต่สิบสามสามสิบเอ็ดมันออกสิบสอง
อืม
งวดนี้เพิ่นให้แปดตัวเดียวเลยเลขเพิ่น
ครับ ครับ
อืมเองนั่นล่ะอ่ะเพิ่นวงกลมไว้พร้อม
อืม นั่นนะครับ
โต โตเพิ่นมากแล้วน่ะเพิ่นวงกลมไว้ของเพียนแม่ขวัญตัวนี้ก็ของแม่
อืม นั่นนะครับ
แต่ว่าตัวนี้แม่ตัดแล้ว ดอลลาร์เพิ่นเอามาใส่เพิ่นว่าเป็นเลขรองซะแม่จะตัดถอซั่น
ครับ
ตัดยามใดออกยามนั้นเพิ่นว่า
<laughs>
อันนี้เลขบน
ครับ
เลขบน เลขบนแม่มักตัวนี้แหละ
มากกว่านี้บ่ครับแม่
มักตัวนี้แหละ แต่ว่าเป็นเขาเลขอันเอียงเลขอันกันเพิ่นบอกเห็นอยู่เห็นของพ่อนั่นเพิ่นกันแปดเก้าก็มี
อืม ครับ ครับ
ซึ่งมันบอกกัน
อันนี้ของเพื่อนแม่ขวัญเนาะครับ
จ้าแต่ว่ามันตรงกันได้นี่นี่ตรงกันได้นี่ เห็นบ่แต่ว่าของของเพื่อนแม่ควรเป็นล่าง
อ่าแม่นครับ อืม
ของแม่ควรเป็นบน ตัด
อืม
เลนก็ได้เจ็ดแปดเก้านี่แหละตัวแม่ควรมัก
ครับ อืม ตัวใดครับ
ตัวเจ็ดแปดเก้านี่แหละ
อ๋อเจ็ดแปดเก้า
แต่ว่าฝันดีดีก็สิแม่นสิเข้าบ่เข้าหรือสิเข้าเลขหมู่ก็บ่รู้เพราะว่าซื้อเลขหมู่ไว้นำเลขเพี้ยนนะ
อืม
อัน
ฝันฝันดีได้ไหมฝันว่าจังได
ฝันว่าไปพ้อปลา
อืม
ปลา ปลานั้นไหลนำน้ำมา เห็นอยู่เห็นหลายอยู่บ่จับเอา
ครับ
ว่าบ่มีแนวใส่ บัดนี้หลุดลอยองลงองลงมาตัวบักใหญ่หนึ่ง คุบ คุบใส่ห่อเสียไว้อยู่ตัวใหญ่อะนะ
อืม
ฝันจั่งซั้นล่ะก็เลยว่าเจ้าของฝันดีคือเลยมักแปดนำหมู่พู้นเลข
เอา
เลขหมู่มันติดแปดนี่
ติดแปดมาเลยนะครับมี
เลยมักนำเพิ่น
โอ้ครับ
นั่นล่ะเพิ่นเด่นหั่นล่ะแปดสามนี่ล่ะ
แปดสาม
ก็เลยซื้อนำเพิ่นล่ะ
ของ ของแม่ขวัญเนาะครับเลขสามตัว
อันนี้ของแม่ควร
มีสามสี่ห้านะครับ
สามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าแต่ว่าแม่มักแปด
เจ็ดแปดเก้านะครับ
ฝัน
มักแปด
ฝันว่าได้
อืม
ฝันว่าเดือคุบปลาก็เลยมักตัวนี้แหละเจ็ดแปดเก้านี่แหละ
อันนี้ล่างเก้า
อันนี้ล่าง
เก้าสามเจ็ดสาม
ก็สามเจ็ดสาม
ล่างเดียวบ่แม่ตัวนี้
ล่างอย่างเดียวนี่
อืม
นี่ละตัวตัดเด้อนี่
อืม
ดอนล่าเพิ่นมาใส่เพิ่นว่าจะตัดถั่วแม่มันสั่นมันเขาเล็กลอกไงเพิ่นอยู่
อืม ครับ
นี่
นี่ของเพื่อนแม่ขวัญนะครับ
จ้ะ
เลขบนเพิ่นให้ไปที่สองแปดสาม
สองแปดสาม
สี่แปดสามนะครับ
นั่นล่ะมันเลยเป็นตัวเด่นของเพิ่น
อืม ผู้ใดตัดซื้อสองตัวอ่าครับ
ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างได้ของเพิ่น
ล่างเพิ่นให้ไปที่แปดศูนย์
แปดสามแปดเก้า
แปดสาม แปดเก้าเพราะเพิ่นมักแปดเนาะครับ
เพิ่นมาแปดเพิ่นให้หลักแปดงวดวันหนึ่งเพิ่นให้หนึ่ง
อืม ตัวอย่างมาศูนย์เนาะแม่เนาะแปดศูนย์นี่แม่
อืม แปดศูนย์แม่ก็ซื้อกันไว้อยู่
บ่
แต่ว่าแต่ตัวแม่มักมันคือสองตัวนี้
มันสิมาอีกบ่สิ อืมครับ
สองตัวนี้มัก
แม่ขวัญวงกลมไปที่ เก้าสาม
เก้าสาม
เพื่อนที่แปดสามนะครับ
เพี้ยนเพิ่นมาแปดสามเพิ่น
อืม
วงกลมไว้อันนี้ แม่มักล่างนี่มักเก้าสาม
อืมครับ
ถ้าบนตัวนี้ไปเข้ากับหมู่ของเพิ่นผันล่างของ แม่ผันบนบัดนี้
งวดที่แล้วแม่ได้หลายบ่
<laughs> บ่ได้หลายเด้อบ่มักนะว่าซื้อ
อืม เอา
ได้แตะทึนตะทึนก็ยังบ่ถึงอยู่
อ๋อครับ งวดนี้มาแน่เนาะแม่เนาะ
มัน บ่ได้มักศูนย์หกแหม
อืม
คันแม่นออกศูนย์เจ็ดนั่นได้หลาย
อืมครับ
งวดก่อนน่ะ มันมาออกศูนย์เก้าแล้วมันสิมาออกศูนย์หกได้จั่งใดว่าซั่น
อืม
ดีเป็นหยังนั้น ซื้อกันไว้ อยู่ กันก็ยังบ่ถึงทุนซ้ำบ่มักซื้อน้อยๆหนึ่ง
ครับ
ซื้ออัน ศูนย์เจ็ดพู้นหลายมักหลายศูนย์เจ็ด
อืม
เขาเจ้าขาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังไปซื้อศูนย์หกบ่กันเพิ่นบ่ซื้อเดะ
ครับ
เป็นจั่งซั้นล่ะ
เอาแม่นสิมาศูนย์แปดอีกว่างวดนี้
อื้อบ่แน่แหละ
อืมมาศูนย์แปดกับแปดสามนี่เนาะแม่เนาะ แปดสามเก้าสามนี่เนาะ
แม่น แม่มัก
แปดเก้า
แปดเก้ากับแปดสามนั่นล่ะแม่มัก
อืม อืมครับ นั่นแหละครับ
แต่เจ้าของยังบ่ซื้อได้ตัวนี้ แต่ว่าซื้อเลขสามตัวไว้อยู่สองตัวบ่ซื้อ
อืม อันนี้มันบ่มีหาหม้องซื้อบ่ได้แล้วมั้งเนาะแม่สี่ห้าสามสี่ห้า
บ่ มีอยู่บ่
สี่ห้ามันเต็มบ่
มีโอ้มีเลขกันดิ
ครับ
คันบ่ได้เบิ่งตัวใดบ่มักแม่สิบ่บ่สนใจได้ได้เบิ่งอยู่เลขกันเพิ่นแต่ว่าหยังบ่บ่รู้จักว่าสี่ห้ากันเด้
อืม อืม
อืม
อ่าก็แล้วครับ
จ้า
แนวทางของอ่าแม่ขวัญกับเพื่อนแม่ขวัญครับ ไปลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับ นี่เพื่อนให้เท่านี้ครับ บนเนาะครับ เพิ่นให้ไปที่สามตัวครับสองหางสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าล่างเก้าสามเจ็ดสามนะครับ เพิ่นวงกลมไปที่
เก้าสาม
เก้าสามแต่ว่าแม่เพิ่นว่ามักแปดเก้าเนาะครับก็พิจารณาครับ
แปดเก้า ข้างบนมักเจ็ดแปดเก้านี่ล่ะ
ของ อ่าข้างบนมักเจ็ดแปดเก้าเนาะแม่เออแล้วของเอ่อเพื่อนแม่ขวัญนะครับ ข้างบนเพิ่นให้มาสองหางคือกันครับ
สองหางแต่ว่ามันไปเข้าล่างเพิ่นพร้อมมันก็เลยซื้อบนซื้อล่างได้แปดสาม
อืมครับ อ่าครับ อืม
สองแปดสาม
สองแปดสามสี่แปดสามครับ
สี่แปดสาม
บน ล่างเพิ่นที่
แปดศูนย์
แปดศูนย์แปดสามแปดเก้าของเขาตรงกันกับเลขแม่ขวัญนะครับ
แปดเก้า
ตรงกันกับเลขแม่ขวัญมัก เพิ่นวงกลมไปที่แปดสามครับ อืมลองเสี่ยงดวงมันเนาะครับโค้งสุดท้ายแล้ว ไปหาซื้อครับใกล้สิออกแล้วมื้อนี้วันที่หนึ่งมิถุนา
มาวัตกัน
ครับ หกห้าลำลำรวยๆทุกคู่ทุกคน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ นี่ครับ
จ้า
ครับ